สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจะสอนขั้นตอนการสร้าง e-portfolio ด้วยแอปพลิเคชัน Google Site นะคะทีนี้เดี๋ยวจะเปิดภาพรวมเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เราจะได้เว็บไซต์ที่มีทั้งหมด 7 หน้าเหล่านี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของกลางภาคเราจะทำให้สมบูรณ์นะคะ ทั้งหมด 3 หน้าด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย 1 หน้าแรก หน้าแรกเราก็จะมีการใส่แบนเนอร์นะคะ แล้วก็มีภาพปุ่มทั้งหมด 6 ปุ่ม ที่สามารถคลิกลิงก์ไปยังหน้าต่อไปได้นะคะ หน้าที่ 2 เป็นหน้าของประวัติส่วนตัวนะคะ หน้าประวัติส่วนตัวเนี่ยก็จะมีแบนเนอร์ที่เราทำนะคะ แล้วก็ใส่ภาพประวัติส่วนตัวที่เราทำเอาไว้ที่ส่งใน Google Classroom นะคะ แล้วก็หน้าที่ 3 เป็นหน้าของประวัติการศึกษา ก็จะมีแบนเนอร์เหมือนกัน แล้วก็มีภาพประวัติการศึกษาที่เราทำเอาไว้เพราะฉะนั้นในส่วนของกลางภาคเราจะส่งเพียงแค่ 3 หน้านี้นะคะ ให้เราทำให้สวยและสมบูรณ์ 3 หน้านี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้าง Google Site อันดับแรกเลย นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ สร้างภาพต่างๆนะคะ ที่เป็นงานที่ครูแนบเอาไว้ใน Google Classroom ในหน่วยที่ 2 ตั้งแต่งานชิ้นที่ 1 ถึงงานชิ้นที่ 3 นะคะ ซึ่งในงานทั้ง 3 ชิ้นตรงนี้นะคะ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้เราโหลดนะคะ เอามาเป็นภาพ ซึ่งมีประกอบไปด้วยคือ 1 มีภาพโลโก้ 2 มีภาพแบนเนอร์นะคะ แบนเนอร์นักเรียนอาจจะทำขนาดหน้าปก หรือบางคนอาจจะทำขนาดแบนเนอร์ที่มันเล็กกว่าขนาดหน้าปกเนาะ ครูได้กำหนดขนาดเอาไว้ให้ใน Classroom แล้วเรียบร้อยนะคะที่เป็นขนาดแบนเนอร์ตรงนี้มันไม่ใช่ไม่มีภาพนะ มันเป็นภาพที่มันเป็น GIF นะคะ ถ้ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ตอนมองเป็นรูปภาพมันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ต้องดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา นอกจากมีแบนเนอร์แล้วนะคะ ก็จะมีภาพปุ่มทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันนะคะ รายละเอียดอยู่ใน Classroom แล้วก็มีภาพที่เป็นประวัติส่วนตัวที่เราทำเอาไว้นะคะ ภาพประวัติการศึกษาที่เราออกแบบเอาไว้ ทีนี้เราเตรียมภาพเสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้ขอบอก trick นิดนึงนะคะ ในการที่เราจะออกแบบนะคะ ที่เป็นไม่ว่าจะแบนเนอร์หรือปุ่ม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราออกแบบภาพที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวอะนะคะ เวลาเราออกแบบเวลาเราดาวน์โหลดนะคะ ให้นักเรียนโหลดที่มันเป็นถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะ ให้โหลดเป็น GIF แล้วเลือกโหลดทีละ1หน้านะคะ เลือกดาวน์โหลดทีละ1หน้า กดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดหน้าที่2นะคะ เนื่องจากถ้านักเรียนโหลดพร้อมกันทุกหน้าเนี่ย มันจะเป็นการรวมภาพทั้งหมดเลย มีอยู่ทั้งหมด 6 ภาพก็จะรวมเป็น1เดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น GIF เราจะเลือกโหลดทีละ1หน้า ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ ในการที่จะสร้าง Google Site นะคะ สร้าง e-portfolio ของเรานะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนเข้ามาที่ Google นะคะ ให้เราไปที่ Google Drive นะคะ เพื่อที่จะสร้างโฟลเดอร์ ของเราเก็บเอาไว้นะคะ วิธีการสร้างโฟลเดอร์คือไปที่คำว่าใหม่ คลิกคำว่าโฟลเดอร์ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเอง การสร้างโฟลเดอร์คือเวลาเราจะเก็บข้อมูลต่างๆ เราจะเก็บข้อมูลของเราในโฟลเดอร์นี้นะคะสร้างโฟลเดอร์ชื่อตัวเอง แล้วก็ตามด้วยพอร์ต แล้วก็กดสร้างเลย พอสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ของเราค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ คลิกคลิก สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นชื่อโฟลเดอร์เราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราค้นหาจะเปิดเว็บจะเปิดข้อมูลเราต้องหาโฟลเดอร์เราให้เจอใน Google Drive อันดับต่อไปเราจะสร้าง Google Site ค่ะ วิธีการสร้างไปที่คำว่าใหม่ แล้วเลือกคำสั่งเพิ่มเติมนะคะ แล้วหาคำว่า Google Site สัญลักษณ์มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นลักษณะของเว็บไซต์แบบนี้นะคะ หาคำว่า Google Site แล้วก็คลิกเลย ทีนี้เราได้เว็บที่เป็น Google Site มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือหน้าตาของเว็บที่เราจะสร้างเป็น e-portfolio ของเรานะคะ ครูจะขออธิบายคร่าวๆนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนเลื่อนเมาส์มาด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะคะ เรายังไม่มีชื่อเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นเราจะป้อนชื่อเว็บไซต์ลงไป โดยการคลิกคำว่าป้อนชื่อเว็บไซต์ แล้วพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาอังกฤษขีดพอร์ต6ทับห้องตนเอง จากนั้นกด enter สังเกตเมื่อเราตั้งชื่อเว็บไซต์แล้วนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อเว็บไซต์เราเห็นไหมคะ ตรงแถบด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์เรา ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต ตอนนี้เราได้ชื่อเว็บไซต์แล้วนะคะ ขออธิบายเครื่องมือที่อยู่แถบด้านขวามือนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรมีเอาไว้ย้อนไปย้อนมาใช่ไหมคะ เวลาเราทำผิดก็ย้อนไปย้อนมาย้อนกลับได้นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์ตรงนี้คือการแสดงตัวอย่าง เมื่อเราทำขณะที่เรากำลังสร้างเว็บอยู่นะคะ หรือว่าขณะที่เราแก้ไขเสร็จแล้วเรียบร้อย เราต้องการที่จะดูเว็บไซต์เราก็มากดแสดงดูตัวอย่างได้ มันสามารถแสดงดูได้หลายแบบนะคะ ทั้งจาก ในมุมมองของโทรศัพท์ ในมุมมองของแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ ก็กดออกจากการแสดงตัวอย่างนะคะ อันต่อไปนะคะ ตรงนี้เมื่อเราเผยแพร่ เว็บเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ต่อไปตรงนี้เป็นการแชร์กับผู้อื่น กรณีถ้าเราแบบอยากให้มีเจ้าของเว็บ ร่วมกันหลายคนเราก็สามารถที่จะเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันได้จากตรงนี้นะคะ ที่ฟันเฟืองตรงนี้เป็นเรื่องของการตั้งค่า เดี๋ยวครูขอข้ามการตั้งค่าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า ครั้งตอนหลังนะคะ แล้วก็ 3 จุดตรงนี้นะคะ ก็มีคำสั่งเพิ่มเติมเอาไว้ทำสำเนาเว็บได้นะคะ ตรงเผยแพร่ตรงนี้มีไว้สำหรับใช้เผยแพร่ เดี๋ยวเราจะไปเผยแพร่ตอนช่วงท้ายคลิปนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าแทรก มีหน้าที่เอาไว้ เพิ่มข้อมูลต่างๆนะคะ ทีนี้เพิ่มข้อมูลอะไรบ้างก็สามารถดูได้ตามชื่อเครื่องมือตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพฝังในที่นี้คือฝังโค้ดนะคะ หรือว่าจะเป็นเพิ่มพวกเอกสารต่างๆ สไลด์ต่างๆ YouTube ตรงนี้เราจะต้องแทรกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดในใจว่าเราจะเพิ่มอะไรเราจะมาที่คำว่าแทรก แท็บต่อไปค่ะ หน้าเว็บ หน้าเว็บนะคะ ในที่นี้เราจะสร้างหน้าเว็บทั้งหมด 7 หน้าเว็บที่มีชื่อดังต่อไปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนเพิ่มหน้าเว็บ วิธีการเพิ่มนะคะ ให้นักเรียนคลิกมาที่คำว่าหน้าเว็บ ตอนนี้เรามีหน้าเว็บที่ 1 แล้วคือหน้าเว็บแรกนะคะ ต่อไปหน้าเว็บที่2นะคะ ให้นักเรียนเพิ่ม เป็นหน้าเว็บ ที่ชื่อว่าประวัติส่วนตัว นักเรียนสามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เลือกพิมพ์เอาเลยนะคะ วิธีการทำก็คือเลื่อนเมาส์มาข้างล่างสุด กดปุ่มเครื่องหมายบวกนะคะ ตรงคำว่าหน้าเว็บใหม่จึ๊บ จากนั้นก็พิมพ์เลยหน้าเว็บที่2คือ ประวัติส่วนตัวนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดเสร็จสิ้น ได้และหน้าเว็บที่2สังเกตมันจะมีหน้าเว็บขึ้นมานะคะ ต่อไปก็บวกค่ะ หน้าเว็บที่3คือประวัติการศึกษานะคะ กดเสร็จสิ้น หน้าเว็บที่4ผลงาน เกียรติบัตร ใครอยากพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ไปแปลภาษาได้นะ หน้าเว็บที่5เป็นหน้ากิจกรรม นะคะ หน้าเว็บที่6เป็นหน้าบทความที่ น่าสนใจ หน้าเว็บสุดท้ายนะคะเป็นรีวิวม.6 นะคะรีวิวม.6 แล้วก็กดเสร็จสิ้น ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 7 หน้าเว็บแล้ว นักเรียนบางคนอาจจะพิมพ์หน้าเว็บที่มันสลับกันนะคะไม่เรียงเราสามารถกดเมาส์ค้างแบบเนี้ย ลากได้นะคะ อยากให้มันไปอยู่ตรงไหนก็ลากไปได้นะคะ หรืออยากพิมพ์แก้ไขก็ดับเบิลคลิกคลิกคลิกแล้วก็แก้ไขได้เลย หรืออยากลบทิ้งก็กดจุด3จุดตรงนี้กดลบทิ้งได้เลย ตอนนี้เราได้หน้าเว็บทั้งหมด 7 หน้าเว็บแล้วนะคะ ส่วนที่3แท็บที่3ตรงนี้คือธีม ธีมคือเป็น รูปแบบนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบฟอนต์รูปแบบสีนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเรามากเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเราเป็นผู้ที่ไปทำภาพให้สวยงามจาก Canva แล้วก็เอาภาพมาใส่นะคะธีมก็อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเรามาก แต่ถ้าใครอยากไปปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็สามารถลองไปดูได้นะคะ นักเรียนสามารถกำหนดเองได้ครูขอคลิกกลับมาที่หน้าเว็บมาที่หน้าเว็บแรกนะคะ หน้าแรก เว็บไซต์จะต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันคือส่วนที่1นะคะ เป็นส่วนที่ชื่อว่า header คือส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวหรือ banner นะคะ ส่วนที่ 2 คือพื้นที่ตรงกลางนะคะ คือส่วนของเนื้อหาหรือ content ที่เราจะใส่ข้อมูลต่างๆ คือส่วนตรงกลางตรงนี้ ส่วนที่3นะคะ คือส่วนท้ายก็คือ footer นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้นักเรียนเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าเพิ่มส่วนท้าย ในส่วนท้ายตรงนี้นะคะเป็นการแสดงรายละเอียดสั้นๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นในที่นี้ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ของนักเรียนลงไปนะคะ ทีนี้มันก็เหมือน Word เลยเนาะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ปรับเปลี่ยนฟอนต์ได้ เปลี่ยนขนาดได้ ขนาดเราไม่ต้องใช้ให้มันใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ให้มันโดดเด่นเกินไปกว่าที่เป็นแบนเนอร์กับปุ่มที่ส่วนที่อยู่ตรงกลางเนาะ มันเป็นส่วนเล็กๆนะคะ ปรับเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาด ปรับหนา ปรับเอียง ขีดเส้นใต้เหมือน Word เลยค่ะ เราเลือกที่จะปรับได้เลยนะคะ เปลี่ยนสีข้อความตามที่ชอบได้นะคะ หรือว่าจะแทรกลิงก์จัดกึ่งกลางนะคะ หรือลบทิ้งได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราทำผิดหรือไม่ต้องการ ทีนี้เมื่อเราพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เสร็จแล้ว ตรงส่วนซ้ายมือสุดตรงนี้นะคะ จะมีเครื่องมือนะคะ เครื่องมือแรกเป็นในส่วนของสี สีของส่วนก็คือเป็นการใส่สีพื้นหลังของส่วนนะคะ นักเรียนอาจจะเลือกที่เป็นรูปแบบอัตโนมัติก็ได้ รูปแบบอัตโนมัติตรงนี้ สีมันจะสัมพันธ์กับธีม หรือธีมที่เราได้เลือกเอาไว้นะคะ เห็นปะถ้าธีมเราเลือกไว้สีอะไร มันก็จะเปลี่ยนไปให้สีตามนั้นนะคะ หรือถ้าใครอยากจะได้รูปภาพให้สวยงามแล้วก็มาอัปโหลดรูปภาพเองได้ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 3 ส่วนแล้วนะคะ คือส่วนแบนเนอร์นะคะ ส่วนหัวนะคะ แล้วก็ส่วนกลางเอาไว้ใส่ข้อมูลนะคะ แล้วก็ส่วนท้ายที่เป็นการบอกรายละเอียดของเว็บ อันดับต่อไปเราจะเริ่มในการนำภาพที่เราออกแบบเอาไว้ที่นักเรียนส่งใน Google Classroom เอาภาพต่างๆ เหล่านั้นมาใส่ ภาพแรกเลยที่เราจะใส่นะคะ คือเราจะเพิ่มโลโก้ ให้นักเรียนเอาเมาส์ไปชี้ที่ชื่อของเว็บตรงนี้จะขึ้นคำว่าเพิ่มโลโก้ คลิกเข้าไปคำว่าเพิ่มโลโก้ จากนั้นคำว่าโลโก้กับรูปภาพแบรนด์คือความหมายเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนทำการกดอัปโหลดนะคะโลโก้ของเรานะคะ โดยการเลือกโลโก้ที่เราโหลดออกมา เมื่อทำการอัปโหลดโลโก้แล้วโลโก้มันจะไปขึ้นตรงแถบด้านซ้ายของเว็บตรงนี้นะคะ ต่อไปอันที่ 2 เลื่อนเมาส์ลงมา จะเจอคำว่า Icon FAV หรือ Favorite Icon นะคะ ให้นักเรียนทำการอัปโหลดเช่นกัน ใครจะมีโลโก้หลายแบบก็สามารถเลือกให้มันแตกต่างกันได้นะคะ หรือแบบเดียวก็สามารถใช้เดียวกันได้ Favorite Icon หรือ Icon FAV ตรงนี้นะคะ จะปรากฏตรงส่วนแถบเว็บตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนรูปได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนเผยแพร่แล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เผยแพร่เนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่เป็นไรนะคะอ่ะคลิกกากบาทได้ ขอย้อนกลับมาตรงที่ตั้งค่านิดนึงนักเรียนเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะ ที่มันเป็นฟันเฟืองการตั้งค่า กับสัญลักษณ์ตรงนี้ที่มันเป็นฟันเฟืองการตั้งค่านะคะ สามารถเลือกได้เหมือนกัน เวลาเราจะใส่โลโก้ก็สามารถมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนของการนำทาง การนำทางคืออะไร ตรงโหมดตรงนี้นักเรียนลองดูสังเกตตรงแท็บชื่อเว็บเพจตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกที่มันอยู่ด้านบน มันก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้ ถ้าเราเลือกที่อยู่ด้านข้าง มันก็จะไปปรากฏในเว็บที่อยู่ด้านข้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราเลือกปรับตรงนี้ได้นะคะ ว่าจะให้ตรงแท็บชื่อการนำทางอยู่ที่ไหน ในที่นี้ครูขออยู่ด้านบนแล้วกันนะคะ สีนักเรียนจะเลือกให้มันโปร่งใสไหม ถ้าโปร่งใสมันก็จะเป็นสีของรูปภาพที่เราเอาแบนเนอร์มาเปลี่ยนนะคะ หรือว่าให้มันเป็นสีขาว หรือว่าให้มันเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ก็เลือกได้ตามที่ชอบ ขอออกจากการตั้งค่านะคะ อันดับต่อไปค่ะ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่หน้าแรก เราจะทำการเปลี่ยน header หรือ banner นะคะ ซึ่งนักเรียนให้มาคลิกคำว่าประเภทหัว ตอนออกแบบนักเรียนออกแบบประเภทหัวเป็นขนาดเท่าไหร่ ให้เลือกขนาดนั้นนะคะ ในที่นี้หน้าแรกของครูเป็นขนาดหน้าปก ครูจะเลือกที่เป็นขนาดหน้าปก มันก็จะใหญ่แบบนี้เนาะ จากนั้นคลิกลูกศรย้อนกลับค่ะ จึ๊บ เลือกเปลี่ยนรูปภาพ แล้วก็เลือกอัปโหลดค่ะ อัปโหลดรูปภาพที่เป็นแบนเนอร์ของเรานะคะ แล้วก็เปิดมาใส่ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบนเนอร์แบบนี้ ทีนี้ภาพมันจะซีดนะคะ เนื่องจากมันถูกปรับให้อ่านง่ายจาก Google นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปปิดตรงนี้ ตรงรูปดาววิ้งวิ้งตรงนี้ คลิกปุ๊บ เพื่อปิดให้มันไม่ปรับให้เราอ่านง่าย มันจะได้ภาพสีที่คมชัดมาแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ข้อความมันเกินขึ้นมานะคะ เราคลิกไปที่ข้อความ แล้วเลือกถังขยะเพื่อลบภาพออก เพื่อลบข้อความออกค่ะ จึ๊บ ตอนนี้เราได้แบนเนอร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันดับต่อไปเราจะใส่ปุ่มที่อยู่ตรงพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของการใส่เนื้อหา วิธีการทำก็คือไปที่แทรก เลือกรูปภาพค่ะ เลือกรูปภาพ อัปโหลดรูปภาพค่ะ เราก็จะเลือกที่เป็น ปุ่มมีทั้งหมด 6 ภาพ เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 6 ปุ่มเลย แล้วก็เปิด ภาพมันก็จะทำการอัปโหลดให้เรามาใส่ในเว็บแบบนี้ ปุ่มมันจะใหญ่ไป เราก็ทำการย่อโดยการคลิกไปที่ภาพ แล้วก็ย่อ จึ๊บทีนี้เวลาปรับนะคะ เมื่อปรับเสร็จแล้วนักเรียนสังเกตมันจะมีเครื่องมือขึ้นมาทั้งหมด 5 เครื่องมือเหล่านี้นะคะ การครอบตัดก็คือ ถ้านักเรียนต้องการจะ crop ภาพอะเห็นปะมันสามารถที่จะ crop ภาพได้นะคะ แต่ในที่นี้เราไม่ crop นะคะ หรือการยกเลิกการครอบตัด ตรงการยกเลิกการครอบตัดตรงนี้นะคะ ครูจะแนะนำให้นักเรียนใช้ทุกครั้งเมื่อทำการย่อแล้วนะ ไม่งั้นแบบเราย่อไปแบบเนี้ยมันไม่ได้สัดส่วนใช่ไหมเราต้องทำการยกเลิกการครอบตัดจึ๊บมันก็จะปรับให้เราให้ได้สัดส่วนนะคะนักเรียนก็ย่อไป ย่อ ขยับได้นะคะ นักเรียนลองคิดดูว่าเราจะปรับให้มันปุ่มยกเลิกการครอบตัด จะปรับให้ปุ่มมันมีทั้งหมด กี่ปุ่มดีใน1แถวนะคะ ครูขอ
ย่อ ย่อ แล้วก็ยกเลิกการครอบตัดให้มันเท่ากัน ย่อ แล้วก็ย่อของตัวเองได้เลยนะคะ ยกเลิกการครอบตัด อันนี้ย่อนิดนึง ยกเลิกการครอบตัด แล้วก็ยกเลิกการครอบตัดตอนนี้ครูได้ภาพปุ่มทั้งหมด6ภาพแล้วนะคะ
ต่อไปเราได้ภาพปุ่มแล้วเราจะทำการลิงก์ปุ่มไปยังหน้าต่างๆนะคะ วิธีการลิงก์ปุ่มก็ง่ายมากๆเลย คลิกไปที่ภาพ แล้วจะเจอเครื่องมือที่ 3 ที่เป็นรูปแทรกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็เลือกเราจะลิงก์ไปที่เว็บใดทีนี้นักเรียนลองดู สมมติว่าเราคลิกปุ่มนะคะ คลิกปุ่มประวัติส่วนตัว เราจะลิงก์ไปที่หน้าประวัติส่วนตัว แล้วก็คลิกคำว่าใช้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะคะ แสดงว่าลิงก์แล้วเรียบร้อย ต่อไปถ้าคลิกปุ่มประวัติการศึกษา เราจะลิงก์ไปที่หน้าประวัติการศึกษา คลิกคำว่าใช้ คลิกปุ่มผลงาน เราจะลิงก์ไปที่หน้าผลงาน คลิกคำว่าใช้
คลิกปุ่มกิจกรรม เราจะลิงก์ไปที่หน้ากิจกรรมเลื่อนเมาส์ได้นะ แล้วก็คลิกคำว่าใช้นะคะแล้วก็ลิงก์ให้หมดเลยแบบนี้ทุกอัน กดคำว่าใช้ ห้ามลืมกดคำว่าใช้นะคะ ไม่งั้นลิงก์มันจะไม่ขึ้นมา ตอนนี้เราได้ปุ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ
ที่เราลิงก์แล้วเรียบร้อย จะรู้ได้ไงว่าลิงก์แล้วเราเอาเมาส์ไปคลิกนะคะ มีลิงก์ขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ แสดงว่าเราลิงก์ถูกต้องแล้วเรียบร้อย ส่วนด้านซ้ายมือนักเรียนอยากจะเปลี่ยนสีก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ หรือจะอัปโหลดรูปภาพที่เป็น background หาภาพ background สวยๆมาเพื่อใช้นะคะ เป็นสีของ background แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นสีที่สวยงามแบบนี้ ในที่นี้ครูเอาเป็นภาพ background แล้วกัน ในที่นี้คือได้และหน้าแรกนะคะ ขอแสดงตัวอย่างนิดนึง แสดงตัวอย่างนิดนึง ทีนี้ได้ตัวอย่างมาแล้วนักเรียนสังเกตตรงการนำทางข้างบนตรงนี้มันเป็นสีขาวเนาะ เมื่อกี้คุณเลือกมันเป็นสีขาวแล้วมันไปบังนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงการนำทาง เลือกตรงสีให้มันเป็นโปร่งใส ได้นะคะ ให้มันเป็นสีเดียวกันกับภาพแบนเนอร์ของเรา ทีนี้ได้ละ มีแบนเนอร์นะคะมีปุ่มต่างๆ เอาเมาส์ไปชี้แล้วมันเป็นรูปมือ แสดงว่าในภาพนั้นๆมีการลิงก์แล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราทำเสร็จแล้วหน้าแรก ในหน้าต่อไปหน้าประวัติส่วนตัวเรายังไม่ได้ทำ แล้วก็ทำการนะคะ คลิกมาที่หน้าประวัติส่วนตัว เปลี่ยนแบนเนอร์เหมือนเดิม โดยเลือกประเภทหัว เราใช้ขนาดไหน เราก็เลือกขนาดนั้น ในที่นี้ครูเลือกแบนเนอร์ขนาดใหญ่ คลิกลูกศรย้อนกลับ เปลี่ยนรูปภาพ อัปโหลด เลือกแบนเนอร์ เราใช้แบนเนอร์อะไรแล้วก็อัปโหลดขึ้นมานะคะ แล้วก็ลบ ข้อความทิ้งนะคะนำออก ตรงนี้ปิดไม่ให้มันทำการปรับอัตโนมัติจะได้เป็นภาพเข้มนะคะ จากนั้นเราก็ทำการแทรกรูปภาพเลยในส่วนตรงกลาง แทรก รูปภาพ เป็นรูปภาพประวัติส่วนตัวนะคะ ที่เราทำเอาไว้ แทรก ตรงนี้เราอาจจะขยายให้ใหญ่เลยก็ได้นะคะพอขยายไปแล้วนะคะ มันทำการกินภาพเราถูกต้องไหมก็กดคำว่ายกเลิกการครอบตัด จึ๊บ มันก็จะเห็นเต็มภาพแบบนี้ขยับได้ เปลี่ยน สีพื้นหลังได้นะคะ ก็ทำให้สวยงามตามที่ ตามที่เราต้องการนะคะ ครูขอเป็นภาพพื้นหลังนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็สามารถปิดไม่ให้มันปรับ ความเห็นชัดได้อัตโนมัติเหมือนกับแบนเนอร์เลยนะคะถ้ากรณีอัปโหลดรูปภาพ เสร็จแล้วในหน้าของประวัติส่วนตัวต่อไปก็หน้าประวัติการศึกษา เหมือนกันค่ะเลือกประเภทหัวนะคะแล้วก็ เปลี่ยนรูปภาพค่ะอัปโหลดขึ้นมา เป็นแบนเนอร์นะคะอันที่2ประวัติการศึกษา ปิดไม่ให้มัน ปรับอัตโนมัตินะคะ ลบข้อความออก เพิ่มรูปภาพตรงส่วนกลางนะคะคลิกพื้นที่ส่วนกลางแล้วเลือกคำว่าแทรกรูปภาพอัปโหลด ภาพประวัติการศึกษาของเราขึ้นมา เหมือนเดิมค่ะทำการขยาย แล้วก็ยกเลิกการครอบตัดจึ๊บปรับขนาด ขยับให้มันอยู่กึ่งกลางได้เปลี่ยนสี หรืออัปโหลดรูปภาพ background ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำสำเร็จได้คือเราจะต้องเตรียมข้อมูลรูปภาพเอาไว้แล้วเรียบร้อย ก็ในหน้าอื่นนะคะที่เป็นผลงานกิตติบัตรกิจกรรมบทความรีวิวเราก็จะทำในลักษณะนี้แหละเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในตอนนี้เราให้เรา ทำใน3หน้านี้นะคะให้สวยงามเพื่อที่เราจะได้ส่งในส่วนของช่วงกลางภาคได้นะคะทีนี้เมื่อนักเรียนทำสำเร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนแสดงตัวอย่าง แล้วก็ดูนะคะว่า เราทำมีส่วนตรงไหนที่ต้องปรับปรุงไหมลองคลิก ในส่วนของปุ่มนะคะว่าปุ่มแต่ละปุ่มนั้นสามารถที่จะคลิกแล้วลิงก์ไปยังหน้าต่างๆตามชื่อของมันได้หรือเปล่านะคะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะก็ ให้นักเรียนกดเผยแพร่เว็บไซต์ กดเผยแพร่เว็บไซต์ วิธีการเผยแพร่นะคะให้นักเรียนมาที่คำว่าเผยแพร่เว็บไซต์ เผยแพร่เว็บไซต์ ทีนี้การเผยแพร่เว็บไซต์นะคะนักเรียนให้ตั้งชื่อที่อยู่เว็บนะคะชื่อที่อยู่เว็บเวลาเราตั้งชื่อที่อยู่เว็บเราต้องดูว่าเฮ้ยเว็บของเราเนี่ยมีคนใช้หรือยังถ้าชื่อเว็บนั้นไปซ้ำคนอื่นจะไม่สามารถที่จะกดเผยแพร่เว็บได้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตั้งชื่อเว็บที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะโดยให้มีชื่อตัวเองอยู่ข้างในนั้นด้วยถ้าสามารถตั้งได้มันจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้นะคะจากนั้นให้ไปที่คำว่าจัดการนะคะผู้ที่ดูเว็บไซต์ได้ไปที่คำว่าจัดการ ตรงคำว่าจัดการตรงนี้นะคะให้นักเรียนมาคลิกตรงคำว่าลิงก์จะแตกต่างกันไปให้กดคำว่าเปลี่ยน จากนั้นเราจะตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ฉบับล่างเราจะไม่ให้ใครดูเราจะเลือกคำว่าจำกัด เว็บไซต์ที่เผยแพร่ในที่นี้เราจะเลือกคำว่าสาธารณะนะคะ เนื่องจากจะให้ทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้สามารถที่จะดูเว็บไซต์เราได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะจึ๊บจากนั้นก็ทำการกดเผยแพร่ค่ะทีนี้มันก็จะเผยแพร่แล้วเรียบร้อย จากนั้นวิธีการส่งนะคะ ส่งเว็บตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนกดมาที่คำว่าหน้าแรก เราจะไม่ใช้เว็บตรงนี้ไปส่งเลยนะคะ เมื่อไรก็ตามที่นักเรียนส่งเว็บที่มันเขียนว่า edit ได้ตรงเนี้ยนะคะ คนที่กดเข้าเว็บเรา ลิงก์เว็บเรา เขาจะสามารถเข้ามาแก้ไขงานของเราได้เพราะฉะนั้นวิธีการส่งนะคะ ให้นักเรียนกดมาที่คำว่าหน้าแรก เราจะคลิกตรงนี้ค่ะ คัดลอกลิงก์ของไซต์ที่เผยแพร่แล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้คลิกค่ะ แล้วก็ทำการคัดลอกจึ๊บ นักเรียนอาจจะเช็คตัวเองโดยการเปิด Google แล้วก็ลองวางลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้ กด Enter นะคะ ถ้าเปิดไปแล้วเว็บไซต์ของเราอยู่ที่หน้าแรกแบบนี้ แสดงว่าถูกต้องนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเอาลิงก์เว็บตรงนี้นะคะ มาส่งที่ใน Google Classroom หัวข้อส่งลิงก์ e-portfolio ที่เผยแพร่แล้ว วิธีการส่งก็คลิกลิงก์ค่ะ ที่ครูแนบไปให้ จากนั้นก็เลือกชั้นนะคะ พิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลมีคำนำหน้าด้วยนายนางสาวนะคะ จากนั้นก็ทำการ Copy link ที่ทำเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ทำเมื่อกี้นี้คัดลอกลิงก์จึ๊บเอามาใส่นะคะใน Google Classroom ตรงนี้วางเลย แล้วก็กดส่งได้เลยนะคะ แค่นี้เอง อันนี้คือการส่งนะคะ
แต่ถ้านักเรียนมีการเพิ่มข้อมูลลงไปใน e-portfolio ของตนเองนะคะ นักเรียนแค่ทำการคลิกปุ่มเผยแพร่นะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะดูฉบับล่างก่อนที่จะเผยแพร่ได้ว่าเราเพิ่มข้อมูลอะไรไปบ้างนะคะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกเผยแพร่อีกครั้ง เพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลที่เราทำทั้งหมด
ก็เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้ามีใครมีข้อสงสัยให้นักเรียนแชทมาถามครูสุธามาศได้เลยนะคะ ในการทำเว็บไซต์ตรงนี้